โอ้ น่ากินขนาดอะ นี่ครับ ว้าว ปาดต่อ มาครับ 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 มาเนี้ยแกงอบไก่ด้วยกัน มาครับ วันนี้ผมก็จะใจเป็นไก่ นี่เป็นไก่พันธุ์นะครับเนอะ ไก่พันธุ์เนื้อนะครับเนาะ ก็กกเป็นก้อนเป็นแก้มเป็นตีนเป็นตอนมาเรียบร้อยแล้วนี่ ใครมีไก่บ้านไก่เมืองก็เอามาใส่ได้นะครับ มากำลังก็จะตำเครื่องครับผม เครื่องสูตรอย่างไม่กินแรงมีอย่างพ้องนะครับ เป็นการอบแบบเมียงเมียงนะครับเนาะ ตำเคี่ยงก็จะมี เกี๊ยก่อนเลยครับเนาะ เกี๊ยนิดหน่อยปอนะฮะ ใส่เกี๊ยแล้วก็อันเดี๋ยวก่อนเนอะครับเสาะหานี่ก่อน เม็ดหอมป้อมบะแลบบะแควนนะครับ ใส่นักหน่อยหอมดี ตำเม็ดหอมป้อมบะแลบบะแควนให้แล้วก่อนเนาะ ก็จะเป็นสูตรเมืองเมืองเฮานะครับเนาะ ใส่บะแควนตัวมันหอมใส่เม็ดหอมป้อมตัวมันหอมครับ อันนี้ถ้าบัดใจไก่นะครับเนาะใจเป็นหมูตัวก็ได้นะครับ หมูเนื้อนะครับเอามาเนี่ยได้หมดเลยถ้าไผ่มักหรือว่าเป็นปลาดุกก็ได้ครับเนาะ แกงอบสูตรต้องอย่างเมื่อกี้แรงนี่ผมเนี่ยลงมันน่ะล้ำโดยเฉพาะหมูสามจั่นหรือว่าซี่โครงหมูครับยางคือเอาเหย อ่ะ ตำแล้วประมาณนี้ก็ ใส่ข่าครับ ข่ามันจะข่านะครับเนาะ ข่าแก่ครับผมใส่ลงไป เดี๋ยวผมจะตำ ข่าให้มันแหลมกำก่อนนะครับเนาะ กูเตอร์ผมตำทีเดียวรวดเดียวนะครับ วันนี้มัน อันนี้ครับ ปืนมันมันแน่นนะครับเนาะ <laughs> เราต้องตำกับยางครับ นั่นดังปองปองปองละ โอ้ หอมเม็ดผักป้อมมาแล้วบะแคนขนาดครับ ไหลเฮ้ยไหล จะไหลไปไหนนี่ครับ <laughs> ไหลเหมือนน้ำช่วงนี้เลย อ่า ประมาณนี้ครับผมโคกกะไหลเฮ้ยเอา ได้ประมาณนี้แล้วก็ เครื่องต่างๆใส่ให้หมดเลยครับกำนันนะ มีหอมแดงใส่หอมแดงเนอะผมบัใส่ครับวันนี้ โอ้นี่พริกนี่นักลำไปนะภรรยาบอกมักเผ็ดนะครับ มีหอมเตียม นะครับ พริกเนาะ ภรรยามักเผ็ดเท่ากับใส่นะครับเหมาะสู จะไคร้นะครับ แล้วก็กะปิเหี่ยน้อยอันนี้มาใส่ ผงขมิ้น ถ้ามีขมิ้นสดก็ใส่ขมิ้นสดนะครับเนี่ยนี่ผมบ่มีครับมีอยู่แต่ว่าใจอิ่มสะดวกกว่าเนาะ ใส่นักเหลืองนะครับผงขมิ้นนี่ยังเหลืองนะนี่โคตรเหลืองเลยนะครับ ผงขมิ้น เครื่องแกงสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงนะมาพี่น้องผมจะทำการ ปรุงไปเลยเนาะนี่ ผงปรุงรส ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับคนมาเกาได้ได้เปิ้นมาใส่ เฮาคนไม่ใส่หมดครับเนาะ เดี๋ยวตำหมูนี่ให้เข้ากันแหมรอบครับ อู้ถึงช่วงนี้นะครับเนาะ บ้านเฮาเนาะ ฝนตกน้ำท่วมกันทั่วภาคเหนือเลยครับลำปางแม่สวยเจียงไฮ้ พะเยานะครับเนาะลำปูนเจียงใหม่ทั่วหมดอะเนาะ วันนี้วันที่อย่างครับ เสาสามเสาสี่เนาะ น้ำท่วมขนาดสวย เครื่องแกงสูตรนี้นะฮะเอาไปมัก ป่านิ้นแล้วก็นึ่งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นป่านิ้นนี่มาถ้าใส่กะปินะ ป่านิ้นนึ่งนะ ถ้าเป็นไก่นึ่งก็ได้ครับเนาะ หรือจะเอาไปเนี่ยเป็น เมนูอย่างไก่ใต้น้ำนะครับเนาะ ใส่จะไคร้นักนะครับตำบะโลบครบครับเอาไปมักล่ะเป็นไก่อบฟางกับเมอะเนาะ ผมก็จะตำ บะโลบครบครับก็นะครับเนาะ มันจะได้ครบได้เกี่ยวพ่องพี่น้องนะ ถ้าตำแล้วแต่ครับ กับข้าวบ้านเฮานะครับเนาะ โอเค ตำหนักปวดแขนครับ <laughs> มันมีแนวแก้นะเอาเนาะโอ้ไหลดิ๊กๆเอานี่ พอแล้วครับได้ตีประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ปอ ก่อนจะเอาขึ้นไฟคั่วเดี๋ยวเราจะมา กลนก่อนนะครับเนาะ กลนอะไรอย่างก็ ไก่กับเครื่องเข้ากันก่อนนะครับก่อนเอาไปคั่วเนาะ เตาถ่านไหมครับผมนี่ฉลองเตาถ่านไหมสักหน่อย ไฟสีจำห่อเนาะเตาถ่านไหมนี่อย่างไรฮะ ดู อืม มันได้ปัดกาถ้าปัดกับขี้เต่าปิวให้มานี่ เตาถ่านไหมครับเอาซื้อเตาถ่านไหมมานี่ เริ่มก้นกันเลยเนาะ เครื่องแกงที่เขาตำไว้ครับ ใส่ลงไปก่อน แล้วก็ผมจะเอาไก่นะครับใส่ลงไปก่อนเลยเนาะ ก้นไก่กับเครื่องแกงให้เข้ากันดีๆแล้วก็เอาไปคั่วครับ นี่จะหอมนะครับเนาะผมใส่บะแลดบะแควนนะครับพี่น้องนะ สุดยอดครับนี่ เหลืองเลยเนาะ ปลาตีเท่าหอมหอมหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันดีครับหอมขนาดแต่ไหนพี่น้องนะหอมเครื่องเทศสมุนไพรเมืองเขาเนาะ ถ้าไผ่มักมันแบบหวานๆนะครับเนาะก็ใส่ อะไรอย่างก็ครับ หอมแดงนักๆก็ได้นะฮะ เดี๋ยว โอ้ หอมขนาดอะ ถ้าเป็นไก่เมืองเนาะไก่บ้านไก่เมืองไก่เหนียวนะครับคลุกคลุกอีแล้วก็ไปใต้น้ำก็ได้นะ สูตรเดียวกันครับแต่ว่าอันนี้เขาจะแงะง่ายๆเนาะเพราะมันเป็นไก่พันธุ์ครับมันเปื่อยง่ายเขาก็จะทำการ แกงอบเอาเนาะ ดู สุดยอดกันเอาดูเหลืองเหมาะขนาดอะ ตึงเหลืองตึงหอม อ่ะพักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอทานไฟ ฮ้อนเห็นสักน้อย อันนี้ของดีติขาดมาได้ครับผมประจำรายการเขาเลยครับ ล้ำกับผงชูรสกับน้ำล้างครกนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวแต้มน้ำลงไปสักหน่อยเนาะ แกงอบนะครับไก่มันเปื่อยง่ายผมก็จะใส่น้ำประมาณนี้ น่าจะพอ น้ำแต้วครกแล้วก็ล้างไว้เลย คนเก่ามันนึกว่าแล้วเนาะครับเนาะ ล้ำเนี่ยนะครับน้ำล้างครกเลยนะเครื่องมันอยู่นี่หมดอย่า เดี๋ยวไปล้างขวางครับล้างใส่แกงได้เลยเมนูแกงเนาะนี่ มาครับเดี๋ยวรอทานห่อนกัน นี่ฮะ จะพอนะครับเนาะ โอ้โห มันหอมครับผม เหลืองๆเลยอ่ะหอมขนาดนี่ ปะ ไฟถ้าจะฮ้อนละมา มาครับฐานเริ่มฮ้อนๆละ เตาจะขึ้นได้ก่อนฮะนี่ หมูกระทะก่อนก้าเตาจี สู เอาเอาอะไรอ่ะ ผมว่าต้องหมูกระทะก่อนนะเตาอีนะ ทานไงไปหน่อยฮะเอา อย่างไรดีครับ ตอกคำนี้ก็แตกก้านี่ <laughs> ตึ้มยังเตาแก๊สนะเอ้ยก่อนเฮาเนี่ยเตาแก๊สก็ว่าคว้าเก่าๆหายไปไหนเนาะ ใครอยากหันคว้าเก่าๆเห็นมั้ก่อนเนี่ยนี่ก็เนี่ยคนเดียวพอหลังมันยากอะครับ ตุบคำนี้แตกแหมกะ อืม เอา ในนั่นกับนี่ อืม อืม บรรลุกละบรรลุกละเสด็จใส่เพ่สู เออตกดีแต่เนาะ อันนี้ก็ได้ มาตั้งเตา ตั้งจีไปหรอ เยี่ยเนาะเอาเนาะ อืมมันก็ได้เรื่องครับนี่ถ้าตั้งอี ไม่ได้มาอ่ะผมว่าวันนี้นะ ครั้งแรกครับผมครั้งแรกครับกับเตาไม้เนาะเขาใจการย่ำจานไป ที่จริงมันต้องน้อยๆเนาะเอาเนาะ จริงๆมันต้องอัน ทานน้อยๆอ่ะ กับนี่ก็จะได้ตุบทานล้อไปก่อนเนาะ ที่เต็มไว้ มาเดี๋ยวขอตุบแหมกำครับเอา จะนี่ก่อน ได้ละก้าเอา ได้กินทาเนาะวันนี้เอา ดูโอ้โห เนี่ยคนเดียวสวย ยากหน่อยครับ โอเคตามนี้เลยครับ นะครับตั้งไฟเนาะ เพราะขานี่มันบางครับเดี๋ยวเขาจะคั่วไก่ให้สุกๆเลย นี่ฮะ ไก่มันจะมีความมันอยู่แล้วเนาะเขาบอกถ้าใส่น้ำมันก็ได้นะครับ ไก่พันเนาะ คั่วพริกกับไก่สดๆอีกเลยครับ อืม หอมหอม ขนาดไฟมันห้อนแห้งเติมแต่นะครับหอมหอมนะเอาเลย อยากเข้าไหมล่ะ ไฟสู้สู้ ไฟสู้สู้ ไฟสู้สู้เดี๋ยวเร่งไฟสักหน่อยครับ เอาละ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 ไฟมาละ คั่วให้มันหอมไปสามบานแปดบานมันนะครับเนาะ พี่น้องอาตัง YouTube นะครับเนาะเข้ามาครับพอครับชมแล้วชื่นชอบนะครับผมฝากด้วยนะครับเนอะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ คนเข้ามาพอจากการแนะนำมาหน้าขนาดแต่ว่าบ่ได้ติดตามผมนะครับเนาะติดตามผมไว้ตัวไหนกับเข้าเมืองเมืองแยะมาตลอดครับเนาะ ลาบดูซ่านี่มาขาดแน่นอนครับฝากกดติดตามด้วยเนอะพี่น้องอาตัง YouTube นะครับเนาะ พร้อมกันนั้นก็ฝากด้วยครับ เพจกันเนาะ Facebook นะเอาอย่างมากินแรงครับชื่อเดียวกันเลย เดี๋ยวผมจะคั่วมันหอมเห็นสักน้อยครับก็จะแต้วน้ำล่างคกนะฮะอ่ะ คั่วไปครับ เตาสู้ชีวิตขนาดนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะตุบเตาให้มันดีๆก่อนเออไม่ใช่ครับ ตุบทานให้มันดีๆก่อนเนาะถ้าใส่ทานน้อยๆนี่ห่อนเร็วหน่อยนี่ มันออกไปไหนไอ้มัน ดอก แตกลบลับลบลับละครับ อืม เริ่มหอมแล้วไหนเหย ดู คั่วต่อไปจนมันหอมเลยครับล้วนเนาะล้วนต่อไปมันหอมเลยครับ หมอกให้มันแตกมันก็ได้นะครับถ้าคนได้บ่มักมันก็บ่ถ้าให้มันแตกมันเนาะบ่ถ้าให้มันจากหนังมันออกนะ แต้วน้ำแล้วแต้วน้ำเลยก็ได้ครับเนาะ อย่างเงี้ยครับนี่ลิ้นอย่ามาวันกัน <laughs> เป็นไงครับเป็นไงครับเหลืองเหมาะก็ ดอก โอ้ โอ้ ถ้าเป็นสหายคานะครับเนาะ คั่วล้วนๆนี้แล้วก็ให้มันสุกๆแล้วก็เอาไปกินเลยก็ได้นะ หรือว่าเขาเนี่ยคั่วเนี่ย มาได้ก็คั่ว ได้ก็ครับเอาอ่ะ เนาะ นี่นะฮะล้วนไปจนมันสุกเลยก็ได้นะครับนี่นะ เพราะมันเป็นไก่พันธุ์อยู่แล้วเนาะมันเปื่อยอยู่แล้ว ถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ยมันได้นะครับล้วนๆอ่ะ เออเข้าท่าเข้าท่า นะครับ ไก่พันธุ์มีความเปื่อยอยู่แล้วเนาะ เฮาล้วนๆนี่จนน้ำมันมันออกอะแต่น้ำเห็นน้อยกับตักเสิร์ฟได้นะนี่นะ เอ้า ขอเปลี่ยนชื่อเมนูแล้วกันครับ ไก่คั่วสมุนไพรเมียงดีกว่าเนาะ <laughs> เข้าท่าเข้าท่า เปลี่ยนกันกลางรายการนี้นะครับ <laughs> นี่แหละครับความสุขของการเนี่ยกับเขา เนี่ยไม่เติมพิษบะถูกนะครับเนาะ เขาม่วนเขากินล้ำว่าครับเนาะ เจ้ายังเจ้าบ้านมดได้อ๋อเนาะ เจ้าบ้านจะมากินด้วยเขาหรอเขากินคนเดียวเขาเพ่เนาะ <laughs> อ่ะ โอ้ ใส่น้ำมันหอยไงเนาะนี่ ไก่คั่วน้ำมันหอยเครื่องสมุนไพรเมียงได้เลยนะครับ เข้าท่าเข้าท่าเนาะ หอมขนาดนักเลยตอนนี้นะมันหอมสมุนไพรไหมครับนี่ สมุนไพรเขามันเหลืองงาม น้ำสมุนไพรสักโบกเนาะ หรือว่าใครมีสอดรอดหอนะครับแรงๆนะครับจัดไฟแรงๆก็ใส่เข้าไปครับบุ้มสั่วเนาะ คือ นี่ ผมจะคั่วไปจนมันสุกเนาะนี่ หอมครับเอาหอมแต้ๆไม่ได้จุนะครับเนี่ย หอมบะแควนหอมบะแลดหอม จะไคร้นะฮะ โอ้ ถ้าคั่วจีกับข้าวหุงก็ได้นะครับกับข้าวนึ่งกับเหมาะกับแกมกับคือเนาะโอ้ เข้าท่าได้ครับพอดีว่ามีไก่พันธุ์พอดี ถ้ามาใจไก่พันธุ์นี่เนี่ยมาได้นะครับเป็นไก่เมืองไก่บ้านนี่เนี่ยมาได้นะครับเนี่ยต้องแต้วน้ำสักหน่อยเนาะ มันเหนียวเนาะไก่นี่มันเปื่อยอยู่ละเขาแค่ล้วนๆคั่วๆกับพอละ โอ้ ดอก เอาให้เริ่มไหมละ ขยะคือ มือถือไม่กินนะครับเนาะ หอมขนาดไหน ดู สุดยอดสุดยอด ผมก็จะคั่วไปจนมันสุกนะครับเอามาเดี๋ยวมาพอกันรอบเนาะ เอาละครับเอาอาพี่น้องคั่วมาจนนี่ฮะ น้ำมันมันออกเนาะ เดี๋ยวผมกลัวมันจะมันกว่านี้ครับพอละไก่ล้วน เครื่องสมุนไพรเมือง เดี๋ยวจะแต้วน้ำล้างโคกสักหน่อยเนาะ บ่ท่าใส่นักเนอะ เพราะว่าชูรสมันล้ำอยู่แล้วครับ <laughs> น้ำล้างโคกครับผม อ๋อ อืม <coughs> นั่น หอมแล้วครับ ถ้าหอมอีล้ำแน่นอน โอ้ น่ากินขนาดอะ เหลืองงานแต่แต่ดู ควันกรุ่นกุนกุนเลยนะครับนี่นะ นี่ครับว้าว ปาดต่อ สุดยอดนะเฮ้ย กับข้าวกับคือกับข้าวกับคือกับแกมกับหมู มา จิ้มรสเอาจนจับปากจับเฮาเนอะเมื่อกี้ผมจิ้มพอแล้วนะครับล้ำแล้วนะ ตบท้ายเลยครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดนะครับ เต้าอีแต้ๆครับเอาผมท่าอย่างนักบ่ท่าอย่างหลาย ดู มีใบจงใบจัน จะมาใส่ก็ได้นะฮะใครมีกับใส่ครับเนาะ นี่ เพิ่มพริกก็ได้ถ้าคนได้มากเผ็ดเนาะเอาไปเป็นกับแกมครับ นี่ ข้าวนึ่งกับเหมาะ ข้าวหุงกับได้ กับแกมกับเด็ดปะ เราไปจิ้มกันเถอะครับผม ใส่ใบมะกรูดใส่ใบหอมปอมเปอร์ไปแล้วก็หอมขึ้นมาเห็นครับเนาะ เอาเอาตักไปจิ้มกันเถอะครับ นี่ โอ้ เหลืองๆเหมาะๆ นี่ครับ ดู กำ เหมาะ นี่ เป็นไงครับดู ต้นหอมผักป้อมบ่ใจ้ครับ ผักชีฝรั่งนะครับ ใส่ไปเลยเนาะ นี่ กับข้าวหุงข้าวสวยกับเหมาะพอกะ นี่ ข้าวนึ่งก็ได้กับแกล้มก็คือไป จวด นี่ครับ เอาอาพี่น้อง พ่อมาเป็นกับข้าวกับแกล้มได้ละเนาะ คั่วไก่สมุนไพรเมียงเนาะ เปลี่ยนจื่อกลางรายการเลยครับ โอ้ สุดยอด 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 ลองไปยังวะครับผม แนะนำเลย เพราะว่ามันหอม ไป ลำบ่ลำโห เดี๋ยวเราไปจิ้มกันก่อนเนาะ เนี่ย อืม ปูดโซ ปัดโซ ปัดโท ปาดโท กินตอนอุ่นๆร้อนๆนะครับเนาะ นี่ กับข้าวนึ่งกับข้าวสวยนะ กับข้าวหุงกับเหมาะ มาครับ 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 มาจิ้ม คั่วไก่สมุนไพรเมียงด้วยกันครับผม <laughs> หอม ดู อืม หอมอะไรบ่คันหม้อขนาด อืม กับพริกหน่อย อืม ลำครับ หอมหอมมันมัน จิ้มไก่นุ่มๆเนาะ สุดยอดครับผม ลองไปย่างพอนะครับเนอะ อืม ลงตัวครับ very กรูเลยครับเมนูนี้ เหมาะขนาด